คอนเทนต์ในวันนี้นะครับผมจะพามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเลนส์ระยะ ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับที่เป็นเลนส์ fix นะว่ามันเพียงพอไหมนะครับสำหรับการใช้งานตลอดทั้งวันหรือว่าบางคนเนี่ยต้องการเลนส์ fix ในระยะ ห้าสิบ มิลนี้เป็นเลนส์ติดกล้องนะครับติดกล้องนี่หมายความว่าเอาไปใช้ทุกงานเลย ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวการถ่ายภาพบุคคลนะครับการถ่ายภาพพวกงานอีเวนต์บางทีมีงานอีเวนต์เนี่ยอยากมีเลนส์ fix ดีๆสักตัวหนึ่งถ้าเลือกระยะ ห้าสิบ มิลเนี่ยมันจะพอเป็นไปได้ไหมนะครับเพราะว่าจุดเด่นของเลนส์ ห้าสิบ เนี่ยมันก็มีหลายอย่างตั้งแต่เรื่องของมิติที่มันเหมือนสายตานะครับถ่ายตัวแบบละลายฉากหลังถ้าเกิดเป็นภาพบุคคลเนี่ยมันก็สวยด้วยใช่ไหม bokeh มันก็ได้ลูกค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วมันก็เป็นระยะตัวหนึ่งที่จะถูกพิจารณาเทียบระหว่าง สามสิบห้า กับ ห้าสิบ นะครับซึ่งในวันนี้จะคุยเจาะถึงเรื่องของเลนส์ ห้าสิบ นี่แหละว่าถ้าเกิดถ่ายแบบเป็นเลนส์ติดกล้องเลยเนี่ยมันเพียงพอหรือเปล่าสำหรับการทำงานของเราครับทีนี้ผมจะเล่าถึงรูปภาพที่ได้จากเลนส์ ห้าสิบ ที่ผมใช้มาเนี่ยมันใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับหลักๆเลนส์ ห้าสิบ เนาะก็จะมีภาพ portrait นะครับที่ผมใช้นะครับภาพ portrait ระยะ ห้าสิบ เนี่ยมันก็มีข้อดีคือมันไม่แคบจนเกินไปเราสามารถที่จะเอาฉากหลังมาเล่นได้บ้างประมาณนึงแต่ที่มันโดดเด่นจริงๆเนี่ยก็คือเรื่องของ bokeh คือ bokeh มันจะค่อนข้างแบบชัดเจนมากๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณใช้ สามสิบห้า มาอย่างที่ผมเล่าเนาะ สามสิบห้า มันอาจจะแบบนิดนึงอ่ะอยากได้ bokeh ใหญ่กว่านี้นะครับ ห้าสิบ มันจะแบบอืมขึ้นมาค่อนข้างชัดนะครับแล้วก็เวลาทิ้งที่ฉากหลังเนี่ยมันทิ้งสวยนะครับเวลาที่เราแบบจัดมุมมองนิดหน่อยให้ฉากหลังเสริมตัวแบบนะครับแล้วก็เน้น bokeh ที่ระยะ ห้าสิบ เนี่ยเป็นระยะที่เด่นนะเป็นระยะที่ผมชอบมากตัวหนึ่งนะครับสำหรับ แปดสิบห้า เนี่ยเราเข้าใจกันได้นะครับว่า bokeh มันลูกใหญ่เหมาะกับการถ่าย portrait แต่ว่าบางทีเราอยากเล่นกับฉากหลังด้วยแต่ยังอยากได้ความแคบเข้ามาหน่อยอ่ะห้าสิบ มันก็เป็นระยะที่สนุกเหมือนกันสำหรับการถ่าย portrait ครับแล้วก็ภาพที่สองนะครับเป็นช่วงหลังที่ผมเริ่มกลับมาใช้นะครับก็คือภาพท่องเที่ยว landscape นะครับเลนส์ ห้าสิบ เนี่ยถ่าย landscape ก็ค่อนข้างสวยเหมือนกันนะครับก็จะมีการถ่ายภาพวิวภาพภูเขาอะไรเงี้ยทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บมิติที่มันเป็นมิติแบบสายตาเรานะครับเวลาที่เราถ่ายออกมาเนี่ยภาพภูเขามันก็จะดูแบบสวยๆนะครับแต่มันก็จะมีความเจาะประมาณนึงถ้าเกิดใครเคยใช้เลนส์มุมกว้างมาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดคุณใช้เลนส์มุมแคบตั้งแต่ ห้าสิบ ในการถ่ายวิวคุณจะได้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็ภาพอย่างที่สามนะครับคือภาพงานกิจกรรมส่วนใหญ่เนี่ยผมจะมีกิจกรรมที่จัดในโบสถ์นะครับก็จะเป็นพวกงานวันสำคัญสำคัญนะครับเราก็จะใช้เลนส์ fix สักตัวหนึ่งในการถ่ายเหตุผลที่ต้องใช้เลนส์ fix เพราะว่าในโบสถ์เนี่ย lighting เขาไม่ได้จัดเหมือนสตูดิโอนะครับมันก็เป็น lighting แบบทั่วไปปัญหาก็คือว่าถ้าใช้เลนส์พวกรูรับแสงแคบๆหน่อยอย่าง เอฟ สองจุดแปด อะไรพวกนี้มันก็พอถ่ายได้นะแต่มันจะต้องดัน ไอ เอส โอ เยอะเพราะว่าแสงในโบสถ์มันสลัวหน่อยนะครับแล้วก็การลายฉากหลังมันก็ไม่ค่อยได้กับบางระยะเพราะงั้นผมก็เลยมักจะใช้ ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ หรือว่า แปดสิบห้า หนึ่งจุดสี่ นะครับแต่ แปดสิบห้า เนี่ยมันก็จะค่อนข้างแคบมากในบางจุดที่เราต้องการถ่ายเฟรมกว้างๆเนี่ยห้าสิบ มันจะถ่ายได้ง่ายกว่านะครับเพราะงั้น ห้าสิบ ก็เหมาะกับการถ่ายอีเวนต์เหมือนกันครับใครกันบ้างนะครับที่ควรจะพิจารณาเลนส์ระยะ ห้าสิบ มิลมาใช้งานนะครับจะต้องลองพิจารณาตามข้อพวกนี้ก่อนนะครับคุณถึงจะวาง scope ได้มากขึ้นว่าเลนส์ตัวนี้อาจจะอยู่ในตัวเลือกที่คุณน่าจะนำมาคิดนะครับประเด็นแรกนะครับคือคุณเป็นคนที่เคยถ่ายภาพด้วยเลนส์ สามสิบห้า มาแล้วนะครับแล้วรู้สึกว่าฉากหลังเนี่ยมันยังดูหลวมอยู่ แล้วพอไปใช้ระยะที่มันเยอะกว่านี้อย่างเช่น แปดสิบห้า เนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแคบไปหน่อย ยังรู้สึกว่า แปดสิบห้า มันเหมาะกับถ่าย portrait ยังถ่ายทั่วไปไม่ได้ แต่ สามสิบห้า ก็ไม่ได้พอใจมากนัก รู้สึกว่าฉากหลังยังหลวม แล้วก็บางครั้งถ่ายการละลายฉากหลังพวกนี้ยังได้ไม่ถูกใจเท่าไหร่นะครับ มันก็อยู่ตรงกลางเลยคือระยะ ห้าสิบมิลลิเมตรครับ ถ้าประเด็นนี้คุณคิดว่าเออเห็นด้วยกับเรื่องนี้นะครับ ก็ให้หนึ่งคะแนนไว้ในใจนะครับว่ามันน่าจะเริ่มเหมาะกับคุณแล้ว ประเด็นที่สองนะครับเป็นเรื่องมิติภาพ คุณอยากได้มิติภาพที่เหมือนระยะสายตาของเราที่มองออกไปนะครับเลนส์ระยะ ห้าสิบ เนี่ยมันจะเป็นช่วง normal ที่ให้มิติเหมือนสายตานะครับ อันนี้ขอขยายความนิดนึงสำหรับมือใหม่นะครับเลนส์ระยะ ห้าสิบมิลลิเมตรเนี่ยจะได้มิตินะมิติเนี่ยเหมือนสายตามนุษย์นะครับ แต่ระยะ สามสิบห้า เนี่ยมันจะได้เรื่องของความกว้างที่ใกล้เคียงกับสายตาคนที่มองสองข้าง มันจะไม่เหมือนกันนะ สามสิบห้า เนี่ยจะได้เรื่องความกว้างนะครับ แต่ว่า ห้าสิบ จะเป็นมิติที่เหมือนกับสายตาคนมากกว่านะครับ เพราะงั้นคนที่ใช้เลนส์ ห้าสิบ เนี่ยหลายคนเนี่ยถ่ายวิวถ่ายอะไรอย่างผมในช่วงหลังชอบถ่ายวิวตั้งแต่เลนส์ระยะประมาณสัก ห้าสิบ ขึ้นไปนะ เพราะว่ามิติ ห้าสิบ เนี่ยมันเหมือนสายตาเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเกิน ห้าสิบ เนี่ยก็จะเป็นระยะที่เจาะจงมากขึ้นครับ คนถ่ายวิวช่วงหลังๆที่แบบเริ่มถ่ายเก่งๆแล้วก็จะเริ่มมาจับพวกเลนส์ ห้าสิบ ในการถ่ายแหละนะครับ เพราะว่ามิติเนี่ยมันค่อนข้างดูแบบสมจริงนะครับ แล้วก็เป็นเลนส์ตัวหนึ่งที่ถ่ายภาพวิวสวยเหมือนกันนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องมิติเป็นหลักนะ รู้สึก สามสิบห้า หลวม ชอบมิติเหมือนสายตาก็ไปเลนส์ ห้าสิบ ครับ ประเด็นที่สามนะครับ คือคนที่ชอบถ่าย portrait นะครับ คนที่ชอบถ่าย portrait ในกรณีนี้เป็น portrait แล้วก็บวกกับการถ่ายภาพอื่นๆด้วยนะครับ คือเลนส์ที่เหมาะกับการถ่าย portrait นะ มันก็ต้องไปทาง แปดสิบห้า แหละนะ เพราะว่ามันละลายฉากหลังได้ดีนะครับ bokeh ลูกใหญ่ แล้วก็มิติระยะมันเจาะจงมากกว่า แต่นะครับ แต่ว่าจะมีช่วงหนึ่งที่ผมเนี่ยใช้เลนส์ ห้าสิบ ในการถ่ายภาพบุคคลบ่อย เพราะว่าผมเนี่ยใช้ สามสิบห้า แล้วรู้สึกการละลายฉากหลังที่ สามสิบห้า ยังไม่ค่อยพึงพอใจในบางจังหวะนะครับ แล้วก็ bokeh บางทีมันยังไม่สะใจมาก แต่ก็ไม่ถึงกับอยากจะใช้ แปดสิบห้า นะครับ เลนส์ ห้าสิบ ก็จะเป็นเลนส์ที่ให้ bokeh ที่ฉากหลังที่ดีนะครับ การดึงที่ฉากหลังก็สวยขึ้นนะครับ ดูแบบเจาะจงมากขึ้น ใช้ถ่าย portrait ได้ แล้วมันก็ยังมีความกว้างที่มากพอที่จะเผื่อสำหรับการถ่ายงานอื่น อย่างเช่นบางทีผมไปถ่ายงานอีเวนต์เงี้ยมีงานกิจกรรมในโบสถ์ เราอยากจะถ่ายภาพแบบออกแนว portrait นิดๆนะครับ แต่ยังต้องเผื่อเลนส์ตรงนี้ในการถ่ายช่วงมุมกว้างหรือช่วงกิจกรรมอยู่ ระยะ ห้าสิบ ก็เป็นระยะที่เหมาะสำหรับการถ่าย portrait มากขึ้น แล้วก็บวกสำหรับการถ่ายกิจกรรมอื่นๆเพิ่มครับ สามประเด็นที่ผมว่ามาเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณเห็นด้วยนะครับ ค่อนข้างจะไปทางสองหัวข้อแล้วเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าคุณน่าจะไปลองเลนส์ ห้าสิบ ที่หน้าร้านก่อนนะครับ ว่ามันเหมาะคุณไหมเนาะ แต่ถ้าเกิดสามข้อที่ว่ามาเนี่ยมันตรงใจคุณแล้วเนี่ย แสดงว่า ห้าสิบ มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงมากๆเลยทีเดียวครับ ทีนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของข้อดีของเลนส์ระยะ ห้าสิบ ที่ผมใช้นะครับ เราจะได้พิจารณาข้อดีมันไปด้วยนะครับ ข้อดีอย่างแรกคือระยะ ห้าสิบ เนี่ยมันเป็น มิติภาพที่เหมือนกับสายตา อันนี้ย้ำค่อนข้างบ่อยแหละนะครับมิติฉากหลังเนี่ยมันจะดูไม่หลวมไป ถ้าเกิดคุณเคยใช้เลนส์สามสิบห้าถ่ายรูปบ่อยๆนะครับหรือว่าใช้พวกยี่สิบสี่เนี่ยคุณจะรู้สึกว่าฉากหลังเนี่ยมันดูหลวมไปนิดนึงนะครับเวลาที่ถ่ายเนี่ยมันจะต้องวางเฟรมให้มันหน่อยแล้วก็ฉากหลังมันจะไม่โดนดึงมากเท่าไหร่นะครับมันก็เลยทำให้เกิดความหลวมในบางจุดบางคนอาจจะไม่ชอบเรื่องนี้จริงๆนะครับก็เลยต้องขยับมาที่เลนส์ห้าสิบก็อย่างที่บอกนะครับบางคนเนี่ยอาจจะใช้เยอะกว่าห้าสิบแล้วมันดันรู้สึกแคบไปด้วยนะครับห้าสิบมันก็จะเป็นช่วงตรงกลางตรงนี้มันจะช่วยคุณสามารถที่จะถ่ายภาพที่ไหนก็ได้จริงๆนะกับเลนส์ห้าสิบนะครับมันมีสองตัวเลือกแหละที่หลายคนมักจะพิจารณากันสำหรับเป็นเลนส์ fix ติดกล้องก็มีสามสิบห้ากับห้าสิบแต่ห้าสิบเนี่ยฉากหลังมันจะโดนดึงเข้ามาเยอะกว่านะครับแล้วก็มิติเนี่ยมันได้ความเป็นธรรมชาติแบบสายตามากขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้เป็นระยะที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับสำหรับการถ่ายภาพหลากหลายแนวครับแล้วก็สำหรับกรณีถ่ายภาพพวก close up นะครับหรือว่าถ่ายภาพบุคคลนะครับมันจะให้การละลายฉากหลังแล้วก็การเจาะจงที่ค่อนข้างมากกว่าสามสิบห้านะครับถ้าคุณเคยใช้ช่วงที่กว้างกว่านี้การถ่ายเจาะบริเวณใกล้ๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่รู้สึกว่าเน้นย้ำมากเรื่องตัวแบบนะครับแต่ห้าสิบเนี่ยมันจะเน้นค่อนข้างลึกเลยนะครับแล้วก็ถ้าถ่ายพวกดอกไม้พวกวัตถุเล็กๆอ่ะมันจะเห็น bokeh ค่อนข้างชัดนะครับอันนี้ก็จะเป็นระยะที่ถ่ายสนุกนะสำหรับการถ่ายเจาะครับจุดเด่นที่สองนะครับมันจะเป็นเรื่องของ bokeh นะครับคือเลนส์ระยะห้าสิบมิลเนี่ยมันเป็นเลนส์ที่เกิด bokeh สวยๆได้ง่ายมากนะครับโดยที่คุณไม่ต้องใช้เลนส์โปรด้วยซ้ำนะครับเลนส์ที่ผมใช้มันจะเป็น Sigma ห้าสิบมิล เอฟ หนึ่งจุดสี่ ดี จี ดี เอ็น อาร์ นะแต่ว่าถ้าคุณแบบงบไม่ได้สูงมากเนี่ยอยากเริ่มต้นกับเลนส์ราคาแบบหลักหมื่นหมื่นต้นๆอะไรเงี้ยเลนส์ห้าสิบมิลเนี่ยมันมี เอฟ หนึ่งจุดแปด ให้คุณเลือกนะครับคุณสามารถที่จะใช้เลนส์ช่วงเนี้ยถ่ายเกิด bokeh ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเลนส์พวกสามสิบห้าเนี่ยผมรู้สึกว่าสามสิบห้า bokeh จะสวยก็คือต้อง เอฟ หนึ่งจุดสี่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลนส์โปรราคาจะเยอะใช่ไหมแต่เลนส์ห้าสิบเนี่ยมันมักจะเป็นเลนส์ตัวที่สองสำหรับหลายคนนะครับที่ใช้กล้อง full frame มันก็จะสามารถสร้าง bokeh ได้เยอะแล้วแม้ว่าจะเป็นเลนส์ที่ราคาไม่แพงเลย bokeh มันก็สวยนะครับทีนี้ถ้าพูดถึง character ของ bokeh นะครับในการถ่ายนะ bokeh ของเลนส์ห้าสิบเนี่ยมันก็จะได้ feeling ที่มันเจาะมากขึ้นนะครับเวลาถ่ายออกมาเนี่ย bokeh มันก็จะมีความกลมนะครับมันก็สวยตัวหนึ่งเลยแหละนะครับสามารถที่จะเล่าเรื่องฉากหลังได้นิดหน่อยนะครับแต่ว่าตัว bokeh มันจะมีความเด่นชัดมากยิ่งขึ้นครับข้อดีอย่างที่สามนะครับมันจะเป็นเรื่องมิติก็คือมิติที่ฉากหลังเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางพอดีนะครับที่ฉากหลังเนี่ยมันไม่รู้สึกว่ามันหลวมไปแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันแน่นไปอันนี้เป็นประเด็นที่ค่อนข้างน่าจะต้องใส่ใจนิดนึงนะครับสำหรับคนที่อยากจะมาเลนส์ห้าสิบนะครับถ้าคุณชอบถ่าย portrait นะครับลองไปพิจารณาดูกับเลนส์แปดสิบห้านะครับว่าคุณชอบฉากหลังที่มันดึงเข้ามาใกล้แบบเยอะๆไหมมิติมันดูแน่นๆหรือเปล่านะครับถ้ารู้สึกว่าแปดสิบห้ามันแน่นไปเนี่ยก็ลองขยับลงมาห้าสิบนะครับแต่ว่าไปลองพิจารณาคู่กับสามสิบห้าด้วยละกันนะครับสามสิบห้าเนี่ยฉากหลังเนี่ยมันจะแอบหลวมนิดๆนะถ้าเกิดว่าคุณถ่าย portrait หรือว่าบางทีอยากถ่ายฉากหลังให้มันเป๊ะๆหน่อยนะครับมันก็จะมาตกที่ระยะประมาณห้าสิบอย่างที่เราเกริ่นไปตอนแรกนั่นแหละมันเป็นเรื่องของมิตินะครับทีนี้เวลาถ่ายภาพ portrait เนี่ยผมชอบห้าสิบยังไงถ้าการถ่าย portrait นะผมจะมีความคิดอยู่สองอย่างหนึ่งต้องการเน้นตัวแบบ bokeh จัดๆฉากหลังแน่นๆเลยผมจะไปแปดสิบห้าไม่ก็เจ็ดสิบ สองร้อยนะจะเลือกแบบนี้ไปเลยนะคือฉากหลังแบบเต็มๆไปเลยแล้วก็ การเล่าเรื่องราวที่ฉากหลังผมจะไม่ได้ใส่ใจมากแล้วคืออยากเน้นตัวแบบเน้น bokeh ไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดยังต้องการเน้นตัวแบบให้ความสำคัญตัวแบบสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฉากหลังสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ห้าสิบมันจะทำได้ดีเพราะว่า bokeh เนี่ยมันจะเน้นเป็นลูกใหญ่มากขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับสามสิบห้านะและฉากหลังมันโดนดึงเข้ามานะครับห้าสิบมันก็จะสนุกกับตรงนี้ครับแต่สามสิบห้าเนี่ยผมจะใช้กรณีที่ผมอยากไปเน้นวิวที่มันมากขึ้นอาจจะวิวสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบสักหกสิบหรือไม่ก็แบบกับวิว ห้าสิบ ห้าสิบ ไปเลยอะไรเงี้ยเลนส์สามสิบห้ามันก็จะเหมาะคือถ่ายกว้างๆ bokeh สวยๆแต่ว่าเน้นเล่าเรื่องราวฉากหลังอะไรเงี้ยสามสิบห้ามันก็จะเหมาะนะครับเพราะงั้นห้าสิบเนี่ยมันก็จะเป็นเลนส์กลางๆที่ผมชอบเอามาใช้เวลาที่บางครั้งมีการทำคอนเทนต์สอนเรื่องการถ่าย portrait แต่เราอยากเน้นเรื่องตัวแบบเน้นเรื่อง bokeh ด้วยแต่ยังเก็บฉากหลังบ้างอะไรเงี้ยมันก็จะค่อนข้างดีนะครับกับระยะนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือห้าสิบเนี่ยมันยังพอมีระยะเผื่อให้เราถอยได้อยู่นะครับคือถ้าเป็นแปดสิบห้าเนี่ยมันเป็นเลนส์ portrait แหละแต่มันถอยหลังไม่ค่อยได้เพราะว่ามันต้องใช้พื้นที่ในการถอยเยอะนะครับมันก็จะอึดอัดเวลาที่อยู่ในบางจุดถ้ามันเป็นพื้นที่จำกัดแต่ห้าสิบเนี่ยมันยังเป็นเลนส์ที่โอเคยังพอถอยได้นะครับไม่ได้อึดอัดมากแล้วยังได้ bokeh ที่สวยนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของเลนส์ห้าสิบนะครับถ้าเกิดเอามาใช้ในการถ่าย portrait ครับข้อดีอย่างที่สี่นะครับสำหรับเลนส์ห้าสิบนั่นคือมันใช้เป็นเลนส์ติดกล้องได้นะครับสำหรับคนที่จะใช้เลนส์ fix ติดกล้องเนี่ยมันก็จะมีสองระยะหลักๆที่จะเอามาคุยกันนะครับก็คือสามสิบห้ากับห้าสิบนะครับสองตัวนี้มันมีความสะดวกที่ใกล้เคียงกันแต่ถ้าถามว่าตัวไหนง่ายสุดผมก็ต้องบอกตรงๆว่าสามสิบห้าใช้ง่ายกว่านะครับเพราะว่าความกว้างมันได้มากกว่าแล้วมันก็เหมือนสายตาสองข้างเวลามองไปสำหรับเลนส์สามสิบห้านะเพียงแต่ว่าห้าสิบเนี่ยมันได้ลูกเล่นเยอะกว่าตรงที่การลายฉากหลังทำได้ดีกว่านะครับอา bokeh มันเห็นชัดกว่าถ่าย portrait ก็เด่นกว่านะครับคือเน้นตัวแบบเนี่ยเด่นกว่าแล้วมันก็ยังพอที่จะถอยหลังได้จัดเฟรมเล่าเรื่องฉากหลังได้นะครับเลนส์ห้าสิบมันก็จะได้จุดเด่นตรงนี้เพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีการปรับตัวกับมันอยู่เล็กน้อยนะครับในเรื่องของระยะถอยหลังมิติที่มันแคบมากกว่าถ้าคุณเคยใช้เลนส์กว้างมาเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับตัวนิดหน่อยนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเลนส์ห้าสิบเนี่ยถ้าคุณใช้เป็นแล้วเนี่ยมันก็เป็นเลนส์ตัวหนึ่งที่ดีนะครับส่วนใหญ่แล้วคนที่มีเลนส์ fix เนี่ย มันก็จะมีทั้งสองตัวสามห้าห้าสิบนะครับแต่ณตอนนี้ถ้าคุณต้องเลือกเนี่ยคุณก็ลองพิจารณาตามประเด็นที่ผมเล่าแล้วกันทีนี้เรามาดูข้อสังเกตของเลนส์ระยะห้าสิบกันบ้างนะครับมันไม่ได้มีแต่ข้อดีอย่างเดียวนะมันมีประเด็นที่ต้องสังเกตเหมือนกันนะครับอย่างแรกคือมันจะต้องใช้ระยะถอยหลังบ้างเหมือนกันนะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าใช้เลนส์ยี่สิบสี่หรือสามสิบห้ามาเนี่ยมันยกถ่ายได้เลยนะครับไม่ต้องถอยหลังไม่ต้องอะไรเลยนะครับแต่ห้าสิบเนี่ยคุณต้องมีการเดินถอยหลังบ้างหรืออาจจะมีการโน้มตัวไปข้างหลังบ้างนะครับอันนี้อาจจะต้องปรับตัวกับมันประมาณหนึ่งนะครับสำหรับเลนส์ห้าสิบนะแล้วก็บางพื้นที่แคบบางจุดเนี่ยอาจจะต้องฝึกนะครับแรกๆอาจจะต้องเดินหาจุดถอยหลังมีเหมือนกันแหละแรกๆต้องปรับตัวแน่นอนนะครับสำหรับเลนส์ห้าสิบนะแต่ว่าไม่ได้อึดอัดเหมือนเลนส์แปดสิบห้าแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นเรื่องหนึ่งครับเรื่องที่สองนะครับคือสำหรับมือใหม่เนี่ยอาจจะไม่ใช่เลนส์ที่ง่ายซะทีเดียวนะครับเลนส์ห้าสิบเนี่ยเป็นเลนส์ที่ผมชอบในช่วงแรกสำหรับตอนถ่ายภาพนะเพราะมันเป็นเลนส์ตัวที่สองสำหรับผมนะครับเลนส์ตัวแรกมันก็เป็นเลนส์ fix ซูมทั่วไปเลนส์ที่สองผมใช้เลนส์ห้าสิบนะครับพอถ่ายแรกๆผมชอบเพราะว่า bokeh มันละลายหลังได้เยอะเมื่อเทียบกับเลนส์ที่ติดกล้องทั่วไปเนาะแต่พอถ่ายไปนานๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ ดูจะกลางๆไปหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยใช้ แปดสิบห้า มาเลยคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากจะไปเลนส์ แปดสิบห้า นะครับหรือบางคนนะครับมาใช้ ห้าสิบ แล้วอาจจะเกลียดระยะช่วง tele ไปเลยก็ได้นะครับมันก็จะมีอย่างนี้เหมือนกันเพราะเลนส์ ห้าสิบ เนี่ยมันมักจะเป็นเลนส์ตัวที่สองที่ให้มือใหม่เนี่ยลองใช้นะครับเลนส์ตัวแรกมันจะเป็นเลนส์ kit ติดกล้องมาไงเลนส์แถมนะครับเลนส์ที่สองเนี่ยหลายคนจะแนะนำเป็นเลนส์ ห้าสิบ เพราะว่า ห้าสิบ เนี่ยมันจะเป็นเลนส์ที่คอยบอกเราว่าคุณจะชอบระยะที่มันซูมมากกว่านี้หรือเป็นระยะที่กว้างกว่านี้นะครับเพราะว่าเลนส์ ห้าสิบ เนี่ยแรกๆคุณจะชอบมันถ้าเป็นมือใหม่นะระยะหลังคุณอาจจะเริ่มไม่ชอบมันก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าคุณเริ่มถ่ายรูปเป็นแล้วเนี่ยคุณอาจจะกลับมาชอบเลนส์ ห้าสิบ อีกทีนึงอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เล่าให้ฟังสำหรับมือใหม่ครับประเด็นที่สามนะครับที่เป็นข้อสังเกตคือถ้าคุณต้องการถ่ายมุมกว้างจริงๆสมมติว่ามาถ่ายเป็นวิวอะไรอย่างเงี้ยและต้องการเก็บเฟรมกว้างนะคุณต้องฝึกใช้พื้นฐานสักสองอย่างนะครับอย่างแรกก็คืออาจจะหาตำแหน่ง location ที่มันได้มุมกว้างเลยคืออาจจะต้องเลือกมุมจุดที่ยืนอยู่แล้วก็ถ่ายรูปเดียวไปเลยนะครับกับอีกกรณีหนึ่งบางทีมันถอยไม่ได้แล้วไงมันหาจุดไม่ได้แล้วอาจจะต้องฝึกถ่ายภาพด้วยการใช้เทคนิคพวกพาโนรามานะครับทำให้มันสามารถที่จะเอาภาพมาซ้อนต่อๆกันเพื่อให้มันได้เฟรมที่กว้างขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่หลายคนใช้กับเลนส์ ห้าสิบ นะครับผมจะต้องใช้เทคนิคบ้างถ้าต้องการมุมที่มันกว้างกับภาพวิวครับสรุปนะครับว่าเลนส์ ห้าสิบ ใช้ติดกล้องได้ไหมใช้ได้นะครับเพียงแต่ว่าผมก็ต้องแนะนำให้เห็นถึงข้อดีแล้วก็ข้อสังเกตที่มันเกิดขึ้นสำหรับเลนส์แต่ละตัวนะครับเพราะงั้นเลนส์ทุกตัวมันก็มีทั้งข้อดีและข้อสังเกตเสมอนะครับอยู่ที่เราจะพิจารณาเลือกผมมีหน้าที่ในการนำเสนอว่ามันใช้ได้แบบไหนนะครับแล้วก็ข้อสังเกตที่เกิดขึ้นเป็นแบบไหนคุณอาจจะต้องลองพิจารณาแต่สำหรับผมถ้าคุณชอบถ่าย portrait ชอบถ่ายเที่ยวและต้องการเลนส์ fix ติดกล้องหนึ่งตัวที่มันเด่นเรื่องการถ่ายเจาะด้วยนะครับแต่ไม่ต้องถึงกับไประยะ แปดสิบห้า เนี่ย ห้าสิบ มันจะโอเคนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึก ห้าสิบ มันถอยหลังเยอะไม่อยากถอยเยอะหรือว่าต้องปรับตัวเยอะก็อาจจะเลือกที่เลนส์ สามสิบห้า ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมก็ทำคอนเทนต์ไว้เหมือนกันนะแต่ผมบอกเลยนะถ้าคนที่เล่นกล้องมาเนี่ยเคยมี ห้าสิบ แล้วมันก็ต้องไป สามสิบห้า นะครับหรือเคยมี สามสิบห้า มันก็ต้องมา ห้าสิบ นะครับคือมันก็ต้องมีทั้งคู่อยู่ดีเหมือนกันอันนี้ก็หวังว่าคุณจะสนุกกับการถ่ายภาพนะครับแล้วก็เลนส์ที่ผมใช้เป็นเลนส์ Sigma ห้าสิบ มิล เอฟ หนึ่งจุดสี่ ดี จี ดี เอ็น อาร์ นะครับถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อสอบถามที่ Sigma Photo Thailand หรือว่า Celebrity Digilife Thailand ก็ได้ครับหรือว่าถ้าใครสนใจเรื่องเลนส์อื่นๆหรือมีคำถามเพิ่มเติมนะครับสามารถถามผมได้ที่ CreatorSchoolThailand ทั้งบน Facebook แล้วก็ YouTube ครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบคอมเมนต์ให้เนาะสำหรับเรื่องของเลนส์ตัวนี้นะครับสำหรับคอนเทนต์วันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงจนจบแล้วก็ผมจะพยายามหาคอนเทนต์ใหม่ๆ location ใหม่ๆและเรื่องราวใหม่ๆมาเล่าให้ฟังครับฝากกด Subscribe แล้วก็ติดตามไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ